สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมารีวิว สกุชชี่ collection กันนะคะ ก็ ไม่ได้รีวิวนานเลยนะคะ เพราะว่ารีวิวไปแล้วมันก็ลงไม่ได้นะคะ ก็เลยวันนี้จะมาถือโอกาสรีวิวนะคะ นี่ยัง ใส่ชุดนอนอยู่เลย โอเคก็ ชิ้นแรกนะคะจะเป็น Hello Kitty โด เอ้ย ไม่ใช่โดนัท Hello Kitty เกาะอยู่บนโบนะคะ คือเรามีไม่ค่อยเยอะเนาะ แท็กนะ ลายเส้นนะคะ แล้วก็เป็นบาร์โค้ด ลายเส้นปี สองพันสิบห้า นะคะ มันนิ่มๆอ่ะ ส่วนใหญ่พวกซานริโอมันจะนิ่มๆนะคะ แล้วก็จะเป็นแบสคูค่ะ แท็ก เขาบอกว่าเริ่มแลแล้วนะคะ ลายเส้นนะคะ ใครรู้นะคะว่าชิ้นไหนแลบ้างก็คอมเมนต์มาด้วยนะคะ แล้วก็จะเป็นคัพเค้กปอมปอมปูนค่ะ ทีนี้ไม่แน่ใจยังไม่แลมั้ง น่าจะยังไม่แลนะคะ ลายเส้นปี สองพันสิบหก แล้วก็เป็นไข่นะคะ ของเกยวู หรือกิวู ไม่แน่ใจนะ น่าจะเกยวูนะคะ นี่นะคะ แท็ก บีบแบบแพ็กเกจยับเลยอะ แล้วก็เป็นไอศครีมคาบิบาร่าซานะคะ ด้านหลังมีลายเส้นนะ มองไม่เห็นเลยอะ แท็กนะคะ แล้วก็เป็นปลาไทกิจิ๋วนะคะ อันเล็กมากอะ เล็กมากอะ เทียบกับคิตตี้นะคะ ดูสิ เล็ก นี่นะคะ แล้วก็มีสติกเกอร์นะคะ แท็ก สายยืดได้มีปักกี้นะ ก็เป็นโดนัท Lovely Sweet ค่ะ อันนี้แพ็กเกจ เดี๋ยวจะใส่ใหม่นะคะ เพิ่งรู้ว่า ball chain ตรงนี้มันถอดได้ค่ะ ตอนแรกคิดว่ามันถอดไม่ได้ อืม ก็นี่นะคะ แท็กนะ ลายเส้นปี สองพันสิบสี่ นะ อันนี้แลแล้ว ก็จะเป็น Hello Kitty Donut นะคะ เดี๋ยวเปลี่ยนแพ็กเกจก่อน เพราะแบบนี้มันดูเหมือนไม่มีแท็กใช่ปะ แท็กอยู่ด้านหลังนะคะ เช็ดเช็ดลายเส้นนะ ปี สองพันสิบห้า นะคะ มีบาร์โค้ดนะ ชอบมากอันนี้ มันน่ารักดี แล้วก็เป็น โดนัทลิลาคุมะค่ะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าแท้หรือเปล่า แต่ว่างานเนียนมากอะ ดูดิ สายยืดได้ด้วย ใครรู้คอมเมนต์บอกนะคะ ก็จะเป็น เออลิลาคุมะไส้ไหลนะคะ อันนี้ไส้มันพังแล้ว มันไม่ยอมเข้าไปแท็กนะ ก็เป็น ตัวแพนด้า มันไม่ไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะคะ เนี่ยแพ็กเกจยับ นี่ค่ะ เป็นหน้าอย่างนี้นะ ลายเส้นนะคะ ปีสองพันเก้า น่าจะแลนะคะ แลอยู่นะ แล้วก็เป็น Bunny Cream Puff นะคะ ตัวนี้แพ็กเกจหายคือเสียใจมาก เสียใจมากอ่ะ อืม แบบ นะคะ slow ด้วยอ่ะ แล้วก็มีเป็น choco eclair นะคะ แล้วก็เป็น ปลาไทกิ อันนี้ของอะไรไม่รู้ น่าจะไอบลูปะ ไม่น่าใช่นะ ไม่รู้อ่ะ ใครรู้คอมเมนต์ด้วยนะคะ ตัวนี้แรมาก แรนะคะ แรมาก แร ก็แร นี่นะคะ แรมาก แรจริงๆนะ ราคาหลักพันเลยนะคะเนี่ย ตัวนี้ แต่มีอันที่แรงกว่านั้นค่ะ ก็คือขวดนมไอบลูมนะคะ อันนี้เราถอดแพ็กเกจออกนะ เพราะว่ากลัวแพ็กเกจยับนะคะ มันยับไปแล้วแหละ นี่นะคะ ตัวนี้เป็นขวดนมไอบลูมสีดำนะคะ เป็นรุ่นเก่าเลย แรมาก แรมากๆ super slow เลยอะ มีตำหนิตามความแรนะคะ slow ด้วยอะ แรมาก พูดกี่รอบแล้วเนี่ย แล้วก็เป็น แสงมันดำๆขาวๆเนาะ แล้วก็จะเป็น เอ่อ สกุชชี่ พัฟเหรอ มันเขียนว่าพัฟอะ ของลิปตันนะคะ ก็นี่ ข้างบนจะแข็งๆ ข้างล่างจะนิ่มๆนะ แลแล้ว สายยืดได้ด้วย แล้วก็มีเป็นแท็กลิปตันนะคะ มีแพ็กเกจ คือมันน่ารักนะ อยากเอาไปแขวนกระเป๋าแต่กลัวหายเพราะมันแลนะคะ มันมีเป็นแบบหลายลายเลยนะ มีพวกวัฟเฟิล พวกอะไรอย่างนี้ด้วย นะคะ เนี่ยด้านหลัง เราสะสมได้แค่ชิ้นเดียว จริงๆอยากได้อะ แต่ร้านไหนขายมาคอมเมนต์เลยนะคะ เดี๋ยวจะไปซื้อเนาะ แล้วก็เป็น เอ่อ คาบิ แบนๆนะคะ แมวน้ำของ Master Garden ปะ โอ้ แพ็กเกจปิดไม่ได้ นี่นะคะ แล้วก็เป็น ปังแผ่นดิสนีย์นะคะ เป็นมินินะ มีสติกเกอร์ แล้วก็ ปังปอน Hello Kitty นะคะ แล้วก็มีเป็นปังแผ่นนะคะ จริงๆมีสี่ลายเนาะ แต่อยู่ไหนไม่รู้อะ เป็นโทริ แล้วก็อันนี้เราก็ขายอยู่นะคะ แต่ว่าสะสมใน collection ด้วยนะ มีนะคะ ใครสนใจ add ไลน์เลย ชิ้นละสามสิบบาทเท่านั้น ถูกมากนะ เห็นแบบหายากนะคะ แต่ว่าไม่ได้ไม่ใช่ของแท้นะคะ แต่หายากนะ แล้วก็เป็นปังเนยสดนะ พวกนี้จะเข้าสู่โหมดไม่แท้นะคะ แต่ว่าตอนรีวิวของแท้ก็อาจจะมีของไม่แท้สะสมอยู่ด้วยนะคะ ปะปน ปังเนยสดนะ สโลว์ นี่คือเราพับไว้อย่างนี้คือมันใส่ไม่พอนะคะ ใส่ไม่ได้ใส่ไว้ในแบบเป็น เป็นกล่อง ไม่แบบใส่ไป โอ้ ใส่ในลิ้นชักนะคะ ก็เป็นปังยาวนะ เป็นสติกเกอร์นะคะ ยาวมาก แล้วก็จะเป็น เชือกของเยอะ โอเคค่ะ ก็เป็นจัมโบ้บันนะคะ ถามว่ามีเยอะ ซื้อมาขายหรอ ไม่ได้ซื้อมาขายนะคะ คือป้าเราซื้อมาไม่รู้ไงว่าเป็นสกุชชี่นะคะ ก็ซื้อมาอะไรไม่รู้อะ <laughs> แล้วก็ให้มานะคะ เยอะมาก ห้าชิ้นนะคะ นี่จัมโบ้นะ ก็ปล่อยเลยนะคะ ขอปล่อยนะ ทุกชิ้นมีตำหนินะคะ คือโอกาสขายของ ชิ้นแรกนะคะจะเป็น ใครสนใจนะคะ แอดไลน์มาเลย สอบถามราคาได้ นี่นะตำหนิ แล้วก็ แล้วก็ ค่ะ ก็เมื่อกี้มีคนเรียกเนาะ โอเค ก็จะเป็นงานนี้นะคะ ตัวนี้ไม่มีตำหนิแต่จะดำนิดนึงนะ คืออันนี้คือคลิปรีวิว สกุชชี่ collection ไง ก็เลยจะรีวิวให้นะคะ จะไม่บอกราคาเนาะ เดี๋ยวจะมาทำคลิปปล่อย สกุชชี่ ดีไหม ใครอยากให้ปล่อยคอมเมนต์ ทุกอย่างให้คอมเมนต์หมดเลย โอเค ต่อไปนะคะจะเป็นสตรอเบอรี่ราดซอสนะคะ แล้วก็เป็นโมจิยืดนะ เป็นกูเดฮามะ ตัวนี้จริงๆอยากขายนะคะ แต่ว่าซื้อมาแพงนะคะ ซื้อจากหลังโรงเรียนขายแพงมาก แล้วก็เป็น เมลอนบัน โอ้ ลืมรีวิวไปเลย เห็นเมลอนบันใช่ไหม บัน บันไดโซะนะคะ ลืมรีวิวไป จริงด้วย ตั้งไว้ตรงโต๊ะไงก็เลย สี่ชิ้นนะคะ อันแรกจะเป็น กระต่ายนะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาทำ Top สิบ Favorite Squishy กันนะคะ แล้วก็เป็นบัน แลบลิ้นนะคะ แล้วก็เป็น หน้าเขินเนาะ ไม่เก๋นะคะ แล้วก็เป็นโอ้แล้วก็เป็นหมีนะคะ แล้วก็ มันนี้นะ แล้วก็มี คือสกุชี่ไม่แท้นะคะ ไม่ค่อยสะสมเลยนะ คือตอนที่เริ่มสะสมแรกๆก็สะสมสกุชี่ไม่แท้นะ มันก็เลยมี มินิแพนด้าบันนะคะ แล้วก็เป็นอันนี้ก็น่ารักเหมือนกันเป็นลิงนะคะ งานดีนะ เนื้อเนียนด้วย ก็เป็นโมจิย่างยืดนะคะ อันนี้สงสัยช่วงมันมีเหมือนคราบอะไร สลามค่ะ เอาไปเล่นคุกกับสลามเละตุ้มเป๊ะเลย นี่ด้วยอันนี้ เห็นไหม เละเลย แล้วก็มีเป็นอันเนี้ยซื้อต่อจากเพื่อน แบบคิดไม่ออกว่าซื้อได้ยังไงอ่ะ คือดูสิคะมันดำมาก คือแบบ กะจะทิ้งแล้วแหละ พอดีเป็น เอ่อ ออนเซนบันนะคะ homemade นะ แล้วก็ sweet toy ไก่ออกไข่ ก็เป็นมาการองค่ะ มีเป็น แพนด้าบันนะคะ เป็นหน้าสีเหลืองมี ball chain ด้วยนี่ ค่ะ ก็เป็น ปังแผ่นราดซอสนะคะ ก็ เป็นเรียกว่าอะไรอะ mini brush bun นะคะ โอเคก็ squishy collection นะคะ มีประมาณนี้นะคะ โอเค ก็สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ผมยุ่ง เออเต็มโต๊ะเลยเนี่ย เดี๋ยวไปเก็บก่อนนะคะ บ๊ายบาย